หน้าแพรวว่าใหญ่แล้วนะคะ เห็ดก็คือ ป๊าด ตอนนี้สิกลับบ้านแล้วค่ะ ไปตัดขาอยู่บ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าฝนกำลังมาแรงมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เจอกันกับแพรวนะคะ อยู่ในป่าเหมือนเดิม ฝนก็ตกคือเก่าแล้วจ้า เมืองที่แพรวอยู่นะคะ มื้อนี้สิมาเบิ่งว่ามีเห็ดบ่ เห็นแล้วนะคะ อันนี้คือเห็ดเผิ้งขาลายเนาะจ้าเนาะ นี่เห็นแล้วสองดอกนะคะ ตกดี ถุงมือก็บ่ได้เอามา บัดนี้ก็คือสิอึดจืดอึดจืด อุ้ย กำลังงามเลยจ้า แพรวขออนุญาตตัดไปเลยนะคะ งามจ้ะ ปีนท้องเก็บเห็ดคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้คือจ่อยแท้ เอา ตกเขาไปแล้วหนึ่ง พี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งหวาน ดอกที่สองของปี ว้าย นี่เด้ดอกหนึ่ง จ๊ะเอ๋คนสวย ฮากแน่น ตัดเลย เอา เห็ดก็สิเอายากแท้มื้อนี้ เดี๋ยวอยู่ในหม่องที่แพรวตั้งกล้องบ่ได้นำจ้ะ นี่นะคะ นี่ดอกนี่งามพี่น้อง อุ้ย สองดอก แต่ว่าเบิ่งทางเก็บบ่นี่ ตกลงนี่เนาะ คือสิงาม <laughs> สวยมาก โอ้ย มีแฮงเด้ คันได้ยินเสียงล่ะ มีดอกเดียวติสาว โอ้ย เห็ดปีนี้อึดอึดจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปตัดหม่องเดียว พี่น้องจ้า เห็ดกำลังออก พี่น้อง นี่หนึ่งดอกนะคะ สองดอกจ้า เห็นบ่ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก พี่น้อง ว้าย ตื่นเต้นปะเนี่ย มาค่ะ เก็บ อุ้ย กำลังงาม ต่อแตะ อุ้ย พูดนะแม่จ้า ว้าย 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 ว่ามันสิบ่ได้เก็บแล้วปีนี้ ว่ามันสิไปล่ะ อุ้ย แน่นมากเลย นี่นะคะ แล้วก็นี่จ้า ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ เอาเลย เพราะว่าฝนเริ่มเลงแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้สิแม่นขึ้นราแล้วจ้ะ ไปทางเขาแล้ว นี่นะคะ เอาเลย คันฝนตกมาแล้ว บัดนี้ก็สิเป็นขึ้นราจ้ะ ว้าย ทุกคน สิได้กินดีๆ ละวะ แกงเห็ดนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ว้าย ทุกคน น้องสวยมากเลย ดอกนี้ยังงาม ฟินาเล่ โอ้ย งามคักจ้ะ เบิ่งแน่ ตุมุติมิ นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แกงแล้วพี่น้องจ้า ป่าก็มืดมืด แพ้ละลายตาหมดละ นี่ดิดอกหนึ่งอะ นี่ดิ เกือบแม่นบ่อวยมาเนาะนี่ลูกสาว กลับบ้านกับแม่ เนี่ยพี่น้องจ๋า ตะมุตะมิตะออตะแอะ วู้ หนังไก่ก็มาแล้วนะคะ หนังไก่นี่แพ้วเฮ็ดจั่งใดเอาเนาะนี่ ปาดเอาเลย นี่นะจ๊ะ แล้วก็มีอีกข้างบนนะคะ แม่ บัดนี้ฝนตกห้ามหัว <laughs> นี่จ้ะ กำลังงามพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ แพ้วก็สิตกเขาแล้วล่ะ นี่นะคะ งามคักเบิ่งแน่ พู้นนะจ๊ะ กล้องฝนตกใส่บัดนี้ เริ่มบ่โฟกัส เริ่มเป็นไปทั่ว ฟ้าวตัดฟ้าวเมือเฮา จ้ะ สวยอยู่นะ พี่น้องคะ เห็ดออกอยู่ว่าเฒ่า เห็ดออกอยู่ว่าเฒ่า มึงแน่ล่ะ พุ้นนะแม่ ป๊าด กกขาแม่ สมาคือผู้มาเก็บใช่ปะเนี่ย ทุกคน โอ้ <laughs> โอ้ my god อันนี้มันอีหยังนี่ สมาส่ำกกขาผู้มาเก็บแท้พี่น้องจ้า ป๊าดโธ่ ดอกเดียวเต็มตะกร้าอาญะ อาให้เว้าโพดบาดนี้ แม่นอีหลีบ่บาดนี้ มึงฮู้แล้วแน่พี่น้องคะ ปิดไว้ จนว่าเห็ดจนว่าออกจนว่าเฒ่าพี่น้อง พี่น้องคะ มาดูความใหญ่ของเห็ด <laughs> ป๊าด พี่น้องจ๊ะ หน้าแพ้วว่าใหญ่แล้วนะคะ เห็ดก็คือ ป๊าด ตอนนี้สิกลับบ้านแล้วค่ะ ได้ไปตัดขาอยู่บ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนกำลังมาแรงมาก ตอนแรกแพรวก็ว่าสิเมือบ้านนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้ฝนซาๆ ลงก็เลยสิไปอีกจักบาดก่อนเนาะ <laughs> ไหนๆ ก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ เอาให้สุดนะคะ ไป พี่น้องเบิ่งเห็ดเหลืองค่ะ อย่าเกิดหลาย ติดถนนที่แท้ทรูนะคะนี่ เก็บบ่นอมื้อนี้ มื้อนี้บ่อยากหมานเก็บ บ่อยากเก็บเห็ดเหลืองปานใด อยากได้เห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าก็งามอยู่เด้จ้ะ ดอกงามมากเลยนะ เบิ่งเนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูเห็ดผึ้งหวานก่อนนะ พี้น่ะ อุ้ย หลายอยู่เด้จ้ะ พุ้นน่ะ พี้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ไปเอาเห็ดผึ้งหวานก่อน นี่นะคะ คือสิ่งที่เราตามหาทุกคน นี่จ้า สวยมาก ว้าย ทาก อื้อหือ ใหญ่มาก นี่ พ่อแก่ ทุกคน สองดอกนี่คืออลังการมาก บ่รู้ว่าสิได้บ่นะคะ ย่านเฒ่าอยู่ นี่ พุ้นจ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง ตั้งเจินเถินอยู่บนดอกบักใหญ่ เดี๋ยวเก็บสองดอกนี้ก่อนจ้ะ ขออนุญาตเก็บสองดอกนี้ก่อนนะคะ เยยๆ มือ อื้อหือ งาม นี่ แพรวตัดเอานี่เลยจ้ะ บ่ได้เด้ เดี๋ยวไปตัดรากที่บ้าน ตัดไปโลดว่ะ อุ้ย พี่น้องคะ อ่อน นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย หยึกหยืยมือบางหันนี่ โอ้ย ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ เอาไว้เป็นพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกโน้นกัน นี่อีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน มีทากอีกบ่นี่ ตกใจได้บางหันนี่ อุ้ย งาม อ่อนๆ อยู่จ้ะ เอาหมดละมื้อนี้ ปีนี้เห็ดบ่หลาย เอาหมดจ้า นั่นดอกหนึ่ง บานเพอเวอร์พึ่งวึ่งอยู่พุ่น ก็จะมาใหญ่แท้นี่ <laughs> คือมาใหญ่โพดโพดม่วงบักแตงแท้นี่ จ้ะ มา เก็บ เห็นอย่างนี้อ่อนอยู่นะทุกคน นี่ อ่อนอยู่เด้อจ้ะ พุ้นน่ะ แม่มันบาดนี่เต็มตะกร้าอะเนี่ย พี่น้อง นี่ก็เห็ดจ้ะ เห็ดเผิ้งอันนี้ก็กินได้นะคะ นั่นก็เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย มาเกิดอยู่หม่องเก็บยากแท้เบิ่งแหน่ อยู่เทิงภูพู้นน่ะ อันนี้แพรวย้ายมาไว้หลังรถนะคะ แล้วบัดนี้สิไปเก็บเห็ดเหลืองจ้ะ เอาไปนำ สิไปตำแจ่วมื้อแลงพอดีจ้ะ มาค่ะ เริ่ม เห็ดเหลือง ตกใจทากว่างหั้นนี่ ฮ้องเสียงหลงสะเดิดสะเดอ <laughs> อ้าว รถงงแล้วหนึ่ง อีนี่เฮ็ดหยังสิวะ นี่จ้ะ ตอนแรกแพรว่าสิตัดขาให้เบิ่งงามๆ มันตั้งบ่ได้แม่จ้ะ มันอยู่เทิงโพนพี่น้องค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ งามคัก มื้อนั้นแพรวได้ไปหน่อยๆ แล้วแพรวไปจี่ตำป่น โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ ติดใจซั่นเด้นางงาม นั่น เอาหมดแล้วนี่ หนามเด้นี่ปัก เอ๊ะ โอเคพี่น้องค่ะ มีแต่ดอกงามๆ พุ้น กรอบคัก เห็ดเหลืองงามจ้ะปีนี้ พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดเด้อพี่น้องค่ะ ใต้ดินนี่ สิเก็บจั่งใดสิงามซั่นล่ะวะ พี่น้องสิเห็นชัดๆ ความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์ ฝรั่งงงละสอง <laughs> อุ้ย ฝนตกใส่บะนี่ พลอยพลอยจ้ะ โอ้ย อย่าขาดเด้อ ผู้ใดเหยียบหัวเป หัวเปเลยเปียก สิแม่นแพรวนี่ละว่าเหยียบ อันนี้ข้างถนนโพดว่าเอาใจอายคน อันเก็บอยู่นี่จะแม่นบ่ข้างถนนเนาะนี่เนาะ กองดากใส่คนค่ะ เอ้ย พี่น้องคะ งามเลย นั่นแหละ เอา ใบไม้บังก็บ่บอกกัน เดี๋ยวเข้าไปข้างในค่ะ เออ เมื่อยแล้วล่ะ พี้นะจ๊ะ พี้บักหลาย นี่ละมนต์ป่าเก็บเห็ดของจริง ป่าที่แพรวเก็บหลายๆ อยู่เทิงโพน บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่จ้ะ คือสิออกคักอยู่ดอกป่านั่นก็ได้ คันป่านี่ออกส่ำนี่ ป่านั่นนี่ คือสิคักอยู่ นี่พี่น้องจ้า คราวเดียว เคิ่งกะต่าแล้ว ปวดแอวบ่ไป น่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่จ้าพี่น้อง ผลงานมื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ทุกการกดติดตามนะคะ ทุกเม้นต์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ